คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกกล้วยหอมคาเวดิชจากการชำหน่อนะครับ สวัสดีครับ สวน กัลยกรครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปปลูกกล้วยหอมคาเวดิชนะครับ คือหน่อกล้วยหอมตัวนี้เราไปขุดมาจากต้นแม่ของคาเวดิชนะครับ แล้วเราก็เอามาชำไว้นะครับ เป็นเวลาน่าจะประมาณสองเดือนได้แล้วครับ ตอนนี้เขาก็ใบกลางมีรากพร้อมที่จะเอาไปปลูกนะครับ เราก็จะเอาไปปลูกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปปลูกกันครับ วันนี้ที่บ้านสวนของเราก็บรรยากาศก็จะดูอึมครึมนะครับ เนื่องจากมีฝนเริ่มตกลงมานะครับ แล้วก็ฝนนี้เป็นฝนที่สองแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปปลูกกล้วยนะครับ เราก็จะมาหาเอาขี้เถ้าถ่านนะครับ เพราะว่าเราจะเอาขี้เถ้าถ่านไปผสมกับหลุมปลูกที่เราจะปลูกกล้วยนะครับ เหตุผลที่เราต้องเอาขี้เถ้าถ่านไปผสมก็เพราะว่าดินที่สวนของเราส่วนใหญ่จะเป็นดินเหนียวนะครับ ก็คือดินเหนียวจะมีความเป็นกรดสูงนะครับ เราก็เลยต้องใช้ขี้เถ้าถ่านไปลดความเป็นกรดของดินนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมาทำหลุมปลูกด้วยการขุดหลุมให้ลึกประมาณ สิบ เซนและกว้าง ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการพรวนดินนะครับ โดยเราจะพรวนให้ลึกที่สุดเท่าที่เราจะพรวนได้เลยนะครับ หลังจากที่เราพรวนดินเสร็จนะครับ เราก็จะนำขี้เถ้าถ่านที่เราเตรียมไว้ลงมาเทผสมลงกับดินนะครับ เราก็จะทำการคลุกเคล้านะครับ ผสมกันให้เข้ากันให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็จะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่าดินที่หลุมปลูกของเราเป็นดินเหนียวนะครับ เราต้องทำการสับดินให้แบบว่าเข้ากันกับขี้เถ้าถ่านให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงลมมาเป็นระยะระยะนะครับ หลังจากที่เราผสมขี้เถ้าถ่านกับดินคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการขุดหลุมเพื่อที่จะเอาต้นกล้วยลงปลูกนะครับ โดยการขุดหลุมนี่เราก็ต้องขุดหลุมให้พอดีกับถุงดำนะครับหลังจากขุดเสร็จเราก็จะต้องทำการเอาถุงดำลงไปทดสอบด้วยนะครับ ว่าพอดีกับหลุมหรือเปล่าครับ มาถึงขั้นตอนการรองก้นหลุมนะครับ เราก็จะรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยยูเรียสูตร สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ เนื่องจากว่าปุ๋ยยูเรียสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นี่ก็จะมีธาตุไนโตรเจนแบบว่าเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งธาตุไนโตรเจนนี้จะมีส่วนช่วยในการสร้างรากลำต้นและใบของพืช ก็จะช่วยให้พืชสามารถตั้งตัวได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าธาตุไนโตรเจนนี่มีความสำคัญกับพืชที่ปลูกใหม่ แต่เราก็ต้องใส่ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ หากใส่เยอะเกินไปจะจะทำให้พืชตุยได้นะครับ ในขั้นตอนการกรีดถุงดำนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าให้เบ้าดินแตกนะครับ เพราะถ้าหากเบ้าดินแตกอาจจะทำให้ระบบรากของต้นกล้วยมีปัญหาได้นะครับ หลังจากที่เราเอาต้นกล้วยลงหลุมปลูกนะครับ เราก็จะทำการกลบดินและบีบดินให้แน่นเลยนะครับ โดยหลังจากนี้อีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ เราก็จะมาทำการเหยียบดินอีกทีนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเราให้น้ำแล้วดินที่เราปลูกกล้วยใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นโพรงนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือขั้นตอนการคลุมฟางนะครับ ประโยชน์ของการคลุมฟางนี่ก็คือเราจะป้องกันความชื้นไม่ให้ระเหยขึ้น แล้วก็จะให้จุลินทรีย์ในดินสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ หลังจากคลุมฟางเสร็จก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการปลูกกล้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ